สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูปังปังกันต่อนะครับ สำหรับบทเรียนนี้ เป็นเรื่องกรดเบส และในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติและองค์ประกอบแล้วก็ประโยชน์ของสารละลายบัฟเฟอร์กันครับ รวมทั้ง เราจะต้องเตรียมสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยเราจะมีวิธีการเตรียมอย่างไร เราจะมาศึกษากันในบทเรียนนี้นะครับ และก่อนที่เราจะเริ่มทำการศึกษานะครับนักเรียน ครูอยากจะให้นักเรียนลองทบทวน เกี่ยวกับความรู้เดิมของนักเรียนที่เราจะต้องนำมาใช้ต่อในการเรียนในครั้งนี้นะครับ นักเรียนคิดว่าเมื่อเราเติมกรดหรือเบสลงไปในน้ำ พี เอช ของสารละลายจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับลองนึกดูนะครับ เป็นไงครับตอบได้ไหม ถ้าเราเติมกรดลงไปในน้ำ พี เอช ของสารละลายก็จะลด ลงและต่ำกว่าเจ็ด ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเติมเบสลงไปในน้ำ พี เอช ของสารละลายก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็จะสูงกว่าเจ็ด คราวนี้ครับนักเรียนถ้าเราเติม ถ้าเราเติม กรดหรือเบสลงไปในสารละลายผสมระหว่างกรดอะซิติกกับโซเดียมอะซิเตต นักเรียนคิดว่า พี เอช ของสารละลายจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร จะเหมือนกับที่เราเติมกรดหรือเบสลงไปในน้ำไหม ถ้ายังไม่รู้นะครับ เราจะมาทำการทดลองแล้วจะใช้การทดลองเนี่ยมาอธิบาย เราไปดูกันเลยครับ
การทดลองการเปลี่ยนแปลง พี เอช ของน้ำ และสารละลายผสมระหว่างกรดแอซิติกและโซเดียมอะซิเตต หลอดที่ หนึ่ง และ สอง ใส่น้ำกลั่น หลอดละ สอง มิลลิลิตร หลอดที่ สาม และ สี่ ใส่สารละลายผสมของกรดแอซิติก ปริมาตร หนึ่ง มิลลิลิตร และโซเดียมอะซิเตต ปริมาตร หนึ่ง มิลลิลิตร หยด indicator ลงในหลอดทดลองทุกหลอด หลอดละหนึ่งหยด เขย่าและสังเกตสี หลอดที่หนึ่ง หลอดที่สอง หลอดที่สาม หลอดที่สี่ หยดสารละลายกรดไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ ลงในหลอดที่หนึ่งและสาม หลอดละหนึ่งหยด เขย่าและสังเกตสี สังเกตสีของสารละลายเทียบกับแถบสี Universal Indicator หยดสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ ลงในหลอดที่สองและสี่ หลอดละหนึ่งหยด เขย่าและสังเกตสี
เอาละครับ จากผลการทดลองที่ได้ดูไปนะครับนักเรียน เรามาอภิปรายผลการทดลองกันดีกว่าครับ นี่คือผลการทดลองจากวิดีโอที่นักเรียนดูเมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้ครับ ครูอยากจะให้นักเรียนลองสังเกตครับว่าเมื่อเติมกรดไฮโดรคลอริก ค่า พี เอช ของน้ำและสารละลายผสมเปลี่ยนแปลงเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ได้ไหม นักเรียนจะเห็นว่า พี เอช มีการเปลี่ยนแปลงต่างกันใช่ไหมครับ โดย พี เอช ของน้ำจะลดลงจาก เจ็ด เหลือประมาณ หนึ่งถึงสอง แต่ พี เอช ระหว่างสารผสมของกรดอะซิติกกับโซเดียมอะซิเตตจะค่อนข้างคงที่ ก็คือประมาณ พี เอช เท่ากับ สี่ คราวนี้ถ้าเราเติม โซเดียมไฮดรอกไซด์บ้างล่ะครับ pH ของน้ำและสารละลาย ผสมเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรลองพิจารณาดูนะครับ เมื่อเราเติม โซเดียมไฮดรอกไซด์จะเห็นว่าค่า pH ของน้ำและสารละลายผสมเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลง ต่างกันโดย pH ของน้ำมันจะเพิ่มขึ้นจาก เจ็ด ไปเป็น สิบสาม แต่ pH ของสารละลายผสมระหว่างกรดอะซิติกกับโซเดียมอะซิเตตจะค่อนข้างคงที่ก็คือ pH เท่ากับ สี่ เหมือนเดิมดังนั้นนะครับนักเรียน จากที่เราได้อภิปรายผลการทดลองกันเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าสารละลายบางชนิดจะมีการเปลี่ยนแปลง pH น้อยหรือสามารถรักษาค่า pH ได้ดีกว่าน้ำ เมื่อเราเติมกรดหรือเบสลงไปเล็กน้อย นะครับสารละลายที่มีสมบัติแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าสารละลายบัฟเฟอร์ครับ ในสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยจะประกอบด้วย กรดอ่อนกับ เกลือของกรดอ่อนหรือเบสอ่อนกับเกลือของเบสอ่อนที่เป็นคู่กรดเบสกัน ดังตัวอย่างสารละลายบัฟเฟอร์ ข้อหนึ่ง ก็คือสารผสมที่ เราได้ศึกษาจากวิดีโอกันไปนะครับกรดอะซิติกและโซเดียมอะซิเตตซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าในสารละลาย จะมีสารที่เป็นคู่กรดเบสกันก็คือกรดอะซิติกกับอะซิเตตไอออนนั่นเอง นอกจากนี้ครับ ก็จะมีสารละลายผสมคู่อื่นๆถ้านักเรียนสังเกต ดูก็จะเห็นว่าหลังการผสมสารละลายเนี่ยก็จะประกอบด้วย สารที่เป็นคู่กรดเบสกัน ตามตารางนี้เลยถูกไหมครับ แล้วนักเรียนคิดว่าสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยสามารถที่จะควบคุม pH ได้อย่างไรบ้างครับ ที่เป็นเช่นนี้ ก็ดังที่นักเรียนทราบแล้วว่าในสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยจะมีคู่กรดเบสที่สามารถที่จะ ทำปฏิกิริยากับกรดหรือเบสที่เติมลงไปได้ นั้นมันก็เลยช่วยควบคุมไม่ให้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน หรือไฮดรอกไซด์ไอออน ในสารละลายนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมาก นี้เราลองมาดูตัวอย่าง นะครับอย่างเช่นสารละลายบัฟเฟอร์ที่เกิดจากการผสมระหว่างแอมโมเนียและ เกลือของแอมโมเนียก็คือแอมโมเนียมคลอไรด์ ซึ่ง มันก็จะเป็นการผสมกันระหว่างแอมโมเนียกับ คู่กรดของแอมโมเนียก็คือแอมโมเนียมไอออน นั้นในสารละลายเราก็เลยมีแอมโมเนียกับแอมโมเนียมไอออนนะครับ คราวนี้ถ้าเราเติมกรดลงไปครับนักเรียน ไฮโดรเนียมไอออน ที่เติมลงไปเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียดังสมการเลยเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยพอมันทำปฏิกิริยาเสร็จเกิดแอมโมเนียมไอออน เห็นไหมครับแสดงว่า ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนในสารละลาย จึงเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย นะและ pH ของสารละลายก็จะมี ค่าค่อนข้างที่จะคงที่ นี้ในทางตรงกันข้ามบ้าง ถ้าเราเติมเบสเข้าไปบ้าง ไฮดรอกไซด์ไอออนก็จะทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียมไอออน ซึ่งจากปฏิกิริยานักเรียนก็จะเห็นว่า เมื่อเติมเบสลงไปไฮดรอกไซด์ไอออนในสารละลายมันจึงเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย pH ของสารละลาย ที่ได้มันก็เลยมีค่าค่อนข้างที่จะคงที่ถูกไหมครับ นั้นนะครับนักเรียน จากหลักการการควบคุม pH ที่อธิบายข้างต้นเนี่ย สารละลายบัฟเฟอร์ที่ควบคุม pH ได้ดีเนี่ยควรจะมีอัตราส่วนความเข้มข้นของคู่กรดเบสเท่ากับ หนึ่ง อย่างไรก็ตามครับ อัตราส่วน ความเข้มข้นของคู่กรดเบสเนี่ยอาจจะปรับให้อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สิบ ได้ เพื่อให้ได้สารละลายบัฟเฟอร์ที่มี pH ตามที่ต้องการ นอกจากนี้สารละลายบัฟเฟอร์ ที่มี P ที่มีความเข้มข้นค่อนข้างสูงเนี่ยมันจะควบคุม pH ได้ดีกว่าสารละลายบัฟเฟอร์ที่มีความเข้มข้นต่ำเนื่องจากว่ามันจะมีปริมาณของคู่กรดเบส มากกว่านั่นเอง นี้นักเรียนลองมาพิจารณาสารละลายบัฟเฟอร์ ระหว่างกรดอะซิติก กับโซเดียมอะซิเตต กันบ้างครับ นักเรียนจะเห็นว่าสารละลายบัฟเฟอร์นี้ มันก็จะมี อะซิเตตไอออนผสมอยู่กับอะซิติก แอซิด ถูกไหมครับ ดังนั้น จากสมการครับ เราก็จะได้ว่า ค่า เค เอ ของอะซิติกเนี่ยก็จะเท่ากับ ผลคูณของไฮโดรเนียมไอออนกับอะซิเตตไอออนส่วนด้วยความเข้มข้นของอะซิติก นั้นถ้าเรา จะหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนักเรียนก็ย้ายข้าง นักเรียนก็จะได้เป็น เค เอ คูณกับความเข้มข้นของ กรดอะซิติกส่วนความเข้มข้นของ อะซิเตตไอออน และเมื่อเรา take ลบ log เข้าไปทั้งสองข้าง จากลบ log ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็จะเท่ากับ pH ถูกไหมครับ ลบ log เค เอ เราก็เลยให้เป็น พี เค เอ และ ก็จะเป็นลบ log ความเข้มข้นของกรดส่วนความเข้มข้นของคู่เบสของกรดนั้น ในที่นี้ก็จะเป็น กรดอะซิติกต่อความเข้มข้นของอะซิเตตไอออน นะครับ ดังนั้นครับนักเรียน เ เมื่อเรา พิจารณาเนี่ยเราก็จะพบว่า
ค่า pH ของสารละลายบัฟเฟอร์ขึ้นอยู่กับค่า เค เอ และอัตราส่วนความเข้มข้นของกรดต่อความเข้มข้นของเกลือ
ถ้าความเข้มข้นของกรดกับเกลือเท่ากัน จากสมการเราก็จะเห็นว่า pH จะเท่ากับ พี เค เอ แต่ถ้าเกิดว่าความเข้มข้นของกรดมากกว่าเกลือ pH ก็จะน้อยกว่า พี เค เอ และถ้าความเข้มข้นของกรดน้อยกว่าเกลือ pH ก็จะมากกว่า พี เค เอ นะครับ นั้นจากตรงนี้เนี่ยเราก็เลยสามารถที่จะสรุปได้ว่า สารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยมันสามารถที่จะรักษาค่า pH ได้ก็ต่อเมื่อกรดหรือเบสที่เติมลงไปมีปริมาณน้อยเมื่อเทียบกับความเข้มข้นของกรดและเกลือที่อยู่ในสารละลายบัฟเฟอร์นั้นนะครับ
นอกจากนี้จะเห็นว่าการเติมน้ำซึ่งมีผลทำให้ความเข้มข้นของกรดและเกลือลดลง แต่อัตราส่วนความเข้มข้นของกรดต่อเกลือยังมีค่าคงเดิม จึงไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงค่า pH ของสารละลายบัฟเฟอร์นั่นเอง
คราวนี้เราลองมาดูแบบฝึกหัดกันนะครับนักเรียน สารละลายบัฟเฟอร์ระหว่างกรดอะซิติกและโซเดียมอะซิเตตควบคุม pH ของสารละลายเมื่อเติมกรดหรือเบสลงไปเล็กน้อยได้อย่างไร พร้อมทั้งเขียนสมการเคมีที่เกี่ยวข้องประกอบการอธิบายนะครับเเรามาดูเฉลยกันนะครับ ก็จะได้ว่าในสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยก็จะมีกรดอะซิติกและอะซิเตตไอออน นั้นพอเราเติมไฮโดรเนียมไอออนจากกรดลงไปอะซิเตตไอออนก็จะทำปฏิกิริยาแล้วเกิดเป็นกรดอะซิติกขึ้น ในขณะที่พอเราเติมไฮดรอกไซด์จากเบสลงไป กรดอะซิติกก็จะทำปฏิกิริยาแล้วเกิดเป็นอะซิเตตไอออน มันก็เลยทำให้ pH ของสารละลายเนี่ยเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยหรือไม่เปลี่ยนแปลงดังนั้นสารละลายผสมระหว่างกรดอะซิติกกับโซเดียมอะซิเตตก็เลยสามารถที่จะควบคุม pH ของสารละลายเมื่อมีการเติมกรดหรือเบสลงไปเล็กน้อยได้นั่นเองอ่ามาดูอีกหนึ่งข้อนะครับ สารละลายใดต่อไปนี้ควบคุม pH ได้ดีที่สุด นักเรียนลองหยุดคลิปวิดีโอไว้ แล้วพอทำเสร็จค่อยกลับมาดูเฉลยกันนะครับเอาละครับ น่าจะทำเสร็จกันแล้ว เรามาดูเฉลยกันเลยนะครับ จากสารละลายทั้งสี่เนี่ยที่ถามว่าสารละลายใดสามารถที่จะควบคุมการควบคุม pH ได้ดีที่สุด ซึ่งสารละลายที่จะควบคุม pH ได้ดีที่สุด ก็น่าจะเป็นสารละลายที่มี ฟอสฟอริก แอซิดผสมกับโซเดียมไดไฮโดรเจนฟอสเฟตไอออนถูกไหมครับ ก็คือสารละลาย สองจุดสี่ นั่นเอง เพราะว่า โซเดียมไดไฮโดรเจนฟอสเฟต และฟอสฟอริกแอซิด นะครับอย่างละ ศูนย์จุดห้า โมลาร์ก็คือความเข้มข้นเท่ากัน มันจะเป็นสารละลายบัฟเฟอร์ที่มีอัตราส่วนระหว่างคู่กรดเบสเท่ากับ หนึ่ง และ มีความเข้มข้นสูงที่สุด มันก็เลยสามารถที่จะ ควบคุม พี เอช ได้ดีกว่าตัวอื่นๆนั่นเอง เรามาสรุปบทเรียนกันนะครับนักเรียน สำหรับ ใน สารละลายบัฟเฟอร์นี้เราก็จะสรุปบทเรียนได้ว่า สารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยจะเป็นสารละลายที่มีการเปลี่ยนแปลง พี เอช น้อยมาก หรือรักษา พี เอช ได้ดี กว่าเมื่อเทียบกับน้ำ ถ้าเราเติมกรดหรือเบสลงไปเล็กน้อย และสารละลายบัฟเฟอร์ก็จะประกอบด้วย กรดอ่อนกับเกลือของกรดอ่อน หรือเบสอ่อนกับเกลือของเบสอ่อน ที่เป็นคู่กรดเบสกัน เมื่อเติมกรดหรือเบสลงไปในสารละลายบัฟเฟอร์เล็กน้อย คู่กรดเบสที่อยู่ในสารละลายบัฟเฟอร์จะทำปฏิกิริยากับกรดหรือเบสที่เติมลงไปจึงช่วยควบคุม พี เอช ไม่ให้เปลี่ยนแปลงได้มากนั่นเอง สำหรับในบทเรียนนี้ครูก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับนักเรียน และ ก็ติดตามครูได้ในบทเรียนหน้านะครับ เราจะมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ